Reuters ธนาคารกลางจีนสั่งปิดเว็บเทรด crypto จำนวนกว่า สิบเอ็ด แห่ง ในวันนี้ธนาคารประชาชนแห่งประเทศจีน พี บี โอ ซี ได้ดำเนินการปราบปรามบริษัทเว็บเทรด cryptocurrency และบริษัทซื้อขายเงินตราต่างประเทศที่ผิดกฎหมาย โดยได้สั่งปิดบริษัทที่เกี่ยวข้องไปแล้วกว่า สิบเอ็ด แห่งอ้างอิงตามรายงานของ Cnstock กลุ่มย่อยของธนาคารประชาชนแห่งประเทศจีนมีรายชื่อบริษัทสืบสวนเป้าหมายทั้งหมด สี่สิบหก แห่งซึ่งปัจจุบันหน่วยงานกำกับดูแลกำลังจับตาดูบริษัททางการเงินที่ผิดกฎหมายเหล่านี้อยู่ ส่วนหนึ่งของการสอบสวนคือการปราบปรามการทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมายของสินทรัพย์ดิจิทัลและการเก็งกำไรในสกุลเงินต่างประเทศ โดยหน่วยงานได้สั่งปิดบริษัททั้งหมด สิบเอ็ด แห่งที่ต้องสงสัยว่ามีการเก็งกำไรหรือเปิดให้บริการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลที่ผิดกฎหมายนอกจากเว็บไซต์ที่ให้บริการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลแล้ว บริษัทซื้อขายฟอเร็กซ์ และหุ้นออนไลน์ยังได้รับผลกระทบจากการปราบปรามของหน่วยงานกำกับดูแลในครั้งนี้ด้วยโดยคาดว่าจุดประสงค์ของการปราบปรามในครั้งนี้ก็เพื่อสร้างความคุ้มครองให้กับนักลงทุนเอกชน รวมถึงการจัดตั้งโปรแกรมป้องกันความเสี่ยงต่างๆปัจจุบันรัฐบาลจีนกำลังมองหาผู้นำในการให้บริการทางการเงินรูปแบบดิจิทัลสำหรับโครงการลงทุน China Merchant Bank ที่จะอนุญาตให้พลเมืองชาวจีนสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศได้ และนี่อาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่รัฐบาลจำเป็นต้องมีการปราบปรามธุรกิจที่ผิดกฎหมาย กดอ่านข่าวธนาคารกลางจีนสั่งปิดเว็บเทรด crypto จำนวนกว่า สิบเอ็ด แห่งต่อที่ Siamblockchain